ขอบคุณโดเนท1 บาทจากคุณธนกรฉายสุวรรณคีรีด้วยนะครับ ผมรอติดตามนะครับ ทำได้เร็วและสนุกมากครับ ขอบคุณมากครับ 20 บาทจากคุณสมากรทวันวุฒิ รอติดตามนะครับ FC ครับ ขอบคุณมากครับ ขอร้องเหรอครับ เรื่องอะไรกัน อืม หืม เออ ขอร้องเหรอ เรื่องอะไรกันเนี่ย หรือความจะแตกแล้วน่ะ แต่เราไม่ได้เผลอทำอะไรให้ความแตกไปแน่ๆ ไม่สิ นี่คุณยายของมิซึฮาระนะ ไม่น่ามีเซนส์เฉียบคมขนาดนั้นซะหน่อย จริงสิ เห็นว่าคาซึยะคุงไปดูการแสดงของจิซุรุมาด้วยใช่ไหมจ๊ะ เออ เอ๊ะ อ๋อ ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ยายไปดูไม่ได้น่ะ เออ สุดยอดมากเลยครับ จะบอกว่าเธอดูเปล่งประกายหรือว่ายังไงดี คือดูต่างจากจิซุรุตามปกตินะครับ เท่มากๆเลยล่ะครับ หืม แล้วได้บอกจิซุรุไหมจ๊ะ เออ เออ บอกแล้วครับ เรียกว่าเผลอบอกมากกว่า พลังดันเหลือไปหน่อยนะ เด็กคนนั้นน่ะ คงดีใจน่าดูละสิ เขาชอบการแสดง กับชอบให้มีคนชมเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วน่ะ เออ งั้นเหรอ จิซุรุเขาสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับ ทั้งเข้มแข็ง ทั้งตั้งใจ คอยช่วยเหลือผมอยู่ตลอดเลย เอ๊ะ อุ๊บ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ เข้มแข็งเหรอ จิซุรุคนนั้นเนี่ยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กคนนั้นน่ะ ขี้อ้อนมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะจ้ะ เจอ จิซุรุเนี่ยนะครับ ชอบโดนพวกรุ่นพี่แถวบ้านแกล้งให้ร้องไห้ ชอบร้องไห้งอแงว่าเหงาแล้วมามุดผ้าห่มยาย เออ ขี้อ้อนเหรอ มิซึฮาระเนี่ยนะ เออ ขี้อ้อนเหรอ คาซึยะ ฉันเหงา ขยับมาสิ ฉันจะทำให้อบอุ่นเอง แบบสุดๆไปเลย เออ อุ๊ย ไม่ได้นะ มาจินตนาการอะไรแบบนี้ตอนนี้ได้ยังไง อยู่ต่อหน้ายายเขาแท้ๆ คนแบบยายก็ไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง เอ๊ะ ทำไมจู่ๆก็ ใช่แล้วล่ะ พรุ่งนี้ยายจะตาย ถึงได้เข้าโรงพยาบาลมาอีก จะตายแล้วล่ะ เอ๊ะ คุณยาย พูดอะไรนะ ไม่จริงหรอกครับ จู่ๆพูดอะไรแบบนี้เนี่ย หืม ล้อเล่นจ้า เอ๊ะ ดูคาซึยะคุงทำหน้าเข้าสิ <laughs> เอ้ย หัวเราะไม่ออกเลย คุณยายนี่แล้วก็ ยายว่าคาซึยะคุงต้องเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ได้แน่ๆ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ผมจะทำอย่างที่หวังได้ไหมนะครับ ผมก็แค่ผู้ชายตัวเล็กๆแหม พูดอะไรกัน ถ้าเป็นคาซึยะคุงต้องทำได้แน่ๆ อะ เอ๊ะ งั้นเหรอครับ ใช่แล้วจ้า ต้องเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ได้แน่ๆ ถ้าคุณยายพูดแบบนี้ ผมก็ <laughs> แล้วจากมุมมองของยาย คาซึยะคุงเข้มแข็งกว่าอีกนะจ๊ะ เอ๊ะ มนุษย์น่ะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก บางครั้งก็มีลังเล หรือผิดพลาดกันบ้าง คนเราเรียกสิ่งนั้นว่าชีวิต มีทั้งอ่อนแอ ต้องล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง เพราะอยากมีความสุข คุณสมบัติของการเป็นมนุษย์น่ะ คือการที่ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองอ่อนแอ แต่ก็ยังประทับใจและชื่นชมว่าคนอื่นสุดยอด มันคือสิ่งที่เรียกว่าความซื่อตรงยังไงล่ะ คาซึยะคุงเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วล่ะจ้ะ จิซุรุเขาไม่ค่อยเก่งเรื่องการยอมรับความอ่อนแอของตัวเองสักเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วเขากำลังใช้ความเข้มแข็งของตัวเอง เป็นเกราะเหล็กป้องกันความอ่อนแอของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ถ้าให้พูดอีกแง่ก็เป็นนักแสดงที่เก่งแล้วนะ มิซึฮาระ แต่คนที่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของจิซุรุน่ะ มีความสำคัญมากๆ เพราะอย่างนั้น เอ๊ะ ยังไง ยังไง ยายก็ฝาก จิซุรุด้วยนะจ๊ะ เฮ้ มือกำลังสั่น จริงด้วย จริงด้วยสินะ สำหรับคุณยายซายุริแล้ว มิซึฮาระเป็นหลานคนสำคัญ แฟนของหลานจะทำตัวแบบขอไปทีไม่ได้ เราไม่สามารถพูดออกมาได้ มันดูไร้ความรับผิดชอบ เราจะไปพูดได้ยังไงล่ะ ว่าจะขอดูแลไปชั่วชีวิตน่ะ ผมรักเขาครับ เอ๊ะ ผมรัก จิซุรุจริงๆครับ อืม อืม เฮ้ เออ <laughs> ได้ยินแค่นี้ ก็อุ่นใจแล้วล่ะ ถึงพรุ่งนี้จะตายก็ไม่เป็นไร เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับคุณยาย พูดอะไรนะ จนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามิซึระจะเป็นพวกขี้อ้อน แล้วก็ขี้เหงา มิซึระที่เรารู้จักทั้งเข้มแข็ง ทำอะไรด้วยตัวเองได้เสมอ คุยอะไรกันหรอ เอ๊ะ ถึงจะมี บางเรื่องที่น่าจะได้รับความช่วยเหลือ แต่ก็คิดภาพไม่ออกเลย ไม่มีอะไรหรอก ก็แล้วไป แต่ถ้าหากว่า มีเรื่องแบบนั้นจริงๆ ไว้เจอกันนะ เอ๊ะ ฝันดี เราก็อยากจะช่วย เออ ราตรีสวัสดิ์ ถึงจะไม่ใช่แฟน แต่เราก็อยากจะมีประโยชน์กับเขา คุณยายเชื่อในตัวเรา เราจะเป็นผู้ชายแบบที่ว่า เพื่อคุณยายซายุริ ได้ไหมนะ แต่วันนี้มิซึระน่ารักจังเลยนะ อือฮึ ปิ๊งปอง เอ๊ะ ใครกัน ดึกดื่นป่านนี้ ครับ เอ๊ะ เฮ้ เอ๊ะ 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 มิซึฮาระ แล้ว ทำไมมิซึฮาระถึงมา ชุดก็ยังชุดเดิม ยังไม่ได้เข้าห้องเหรอ แถมนี่มัน ครั้งแรกเลยที่มิซึฮาระ มากดกริ่งห้องเราแบบนี้ อืม อืม มะ มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าเงินไม่ครบเหรอ ไม่หรอกมั้ง เอ๊ะ พูดยากเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันลืม กุญแจห้องน่ะ
暮れだけが通り過ぎてゆく。わっと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない。